อายุยืนขึ้น 10 ปีครับ ด้วยกฎเลข 8 นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับ 49 HABITS นะครับ นิสัยง่ายๆ ชีวิตโคตรดีนะครับ ถ้าท่านอยากอายุยืนนะครับ ขึ้นแบบ 10 ปีเลย ผมมั่นใจว่าถ้าทำตามนี้โอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ โดยใช้กฎเลข 8 อันแรกครับ ดื่มน้ำวันละ 8 แก้วนะครับ แก้วหนึ่งเนี่ยประมาณ 300 ซีซี 8 3 24 ก็คือ 2,400 ซีซี ประมาณ 2 ลิตรครึ่งขึ้นไปนะครับ 8 ถึง 10 แก้วนี่คือโอเคมากๆ น้ำเปล่านี่แหละครับนะครับ จะทำให้ร่างกายของเรามีระบบเผาผลาญที่ดี มีระบบเมตาบอลิซึมนะครับต่างๆที่ดีมากๆนะครับทำให้สุขภาพเราดียิ่งขึ้นนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไม่เหนียวไม่ข้นนะครับทำให้ฮอร์โมนต่างๆของเราเนี่ยดีนะครับ ต่อมาครับข้อที่ 2 ครับ เดินให้ได้วันละ 8,900 ครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ท่านเดินนะครับ 8,900 ขึ้นไปสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย 5,900 คือโอเคแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ท่านเดินได้ถึง 8,900 นะครับ มีวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเลยนะครับ บอกว่าท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ น้ำหนักเอยหุ่นเอยชีวิตเอยจะดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึง ดังนั้นเดินให้ได้ถึง 8,900 ทุกวันจะดีแบบสุดๆนะครับ ข้อที่ 3 ครับ อันนี้สำคัญมาก กินอิ่มเพียง 80% ในมื้อ ไม่ว่าท่านจะกินกี่มื้อ แต่มากที่สุดคือไม่ควรเกิน 3 มื้อต่อวันนะครับ ถ้าให้ดีก็ 2 มื้อทำ IF เนี่ยยิ่งดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ทานอาหารในมื้อไม่ใช่ทานจนอิ่มจนจุกนะครับ ให้ทานเพียงแค่ 80% เพราะอะไร โดยปกติเนี่ยเมื่อเราอิ่มประมาณ 80% จริงๆแล้วเราอิ่ม 100% ครับ แต่นะครับกระแสประสาทเนี่ยที่ส่งไปจากกระเพาะที่ยืดเวลาเรากินอาหารเนี่ยส่งไปยังไม่ถึงสมองครับ เขาต้องใช้เวลาประมาณ 20 นาที ดังนั้นเนี่ยถ้าเรากินอิ่มเต็มที่นะ เวลาผ่านไปสัก 20 นาทีเราจะรู้สึกว่าแน่นแล้วอึดอัด แต่ถ้าเรากินอิ่มแค่ 80% เนี่ยนะครับ พอเรารอไปสัก 20 นาทีเนี่ยเราจะอิ่มสบายท้องพอดีนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ครับ อันนี้สำคัญแบบสุดๆ ใครพลาดไปลำบากเลย นอนนะครับให้ได้ประมาณวันละ 8 ชั่วโมงครับ ถ้าอย่างไรก็ตามนะครับ เอาว่าน้อยที่สุดนะครับที่ยอมรับได้คือวันละ 6 ชั่วโมงติดต่อกันนะครับ แต่ถ้าได้ 8 ชั่วโมงถือว่าดี แต่ไม่ใช่ว่า 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงจะดีนะครับ เรทนะครับ เวลาการนอนเนี่ยแนะนำอยู่ในช่วงนะครับ 7 ถึง 8 ไม่เกิน 9 แบบนี้กำลังสวย แต่น้อยที่สุดคือ 6 ชั่วโมงนะครับ การนอนนี่สำคัญมากๆ ทั้งปริมาณและคุณภาพนั่นเองนะครับ แนะนำให้เข้านอนตรงเวลาตื่นนอนตรงเวลาฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของท่านจะดีมากนะครับ ลองเอาเทคนิคกฎเลข 8 นี้ไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ นี่คือทริคเล็กๆน้อยๆในหนังสือเล่มนี้เองนะครับ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 49 เทคนิคนะครับ ครอบคลุมนะครับไปถึงเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของ mindset เรื่องของจิตใจ เรื่องของการเงิน ครบทุกอย่าง และผู้ที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมี QR code ให้ยิงไปดูวิดีโออีก 49 คลิปนะครับเล็กๆนะครับที่สามารถอธิบายแล้วท่านทำตามได้เลย คือแบบโคตรคุ้มสุดๆนะครับ ลองเลือกหาซื้อกันดูครับ ในร้านหนังสือชั้นนำไม่ว่าจะเป็น C1 นะครับ B2S นายอินนะครับ หรือซื้อตามตะกร้าหรือว่า Shopee Lazada TikTok นะครับ ก็เลือกหาซื้อได้เลยนั่นเองนะครับ ท่านสามารถอ่านวันละบทโดยไม่ต้องเรียงกันเลยก็ได้นะครับ เอาที่ท่านสะดวกใจวางไว้ที่หัวนอน วางไว้ที่โต๊ะทำงาน แล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงแน่นอนครับ ไปลุยกัน